กฎ 5 อย่างสำคัญมากๆเลยนะครับที่เทรดเดอร์จะต้องเช็คก่อนเข้าออเดอร์เทรดทุกครั้งเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มโอกาสในการชนะตลาดมากขึ้น หรือว่าอยากจะเพิ่มโอกาสในการทำกำไรมากขึ้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องติดตามกฎ 5 อย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปรับชมในคลิปนี้กันครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปของกฎ 5 อย่างนะครับกฎ 5 อย่างนี้สำคัญมากๆนะครับซึ่งกฎ 5 อย่างพวกนี้นะครับผมก็นำมาจากเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านนะผมก็ไปอ่านทุกบทความนะครับที่เทรดเดอร์หลายๆท่านเนี่ยเขาก็แบบว่าแชร์ประสบการณ์เทรดนะครับแชร์กฎต่างๆเนาะที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับซึ่งผมก็รวบรวมมาเป็นกฎ 5 อย่างที่ณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใช้กฎนี้ในการเทรดอยู่เลยนะครับซึ่งกฎ 5 อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มโอกาสในการทำกำไรมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยหรือว่าจะให้ผมเองเนี่ยมีโอกาสชนะตลาดมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการเทรดนะครับการเทรดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยในเรื่องของการวิเคราะห์อย่างเดียวนะครับการวิเคราะห์เทคนิคนะครับการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานต่างๆนะครับหรือว่าจะเลือกคู่เงินต่างๆนะครับดูในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะครับแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนนะครับมันจะมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับบางท่านเนี่ยกด order trade ไปนะครับแต่ไม่ได้คำนวณความเสี่ยงก่อนนะครับแบบนี้ก็ถือว่าข้ามขั้นตอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องคำนวณความเสี่ยงก่อนนะครับคำนวณ lot size ก่อนที่จะเปิด order trade นั่นเองนะครับหรือว่าอีกบางท่านเนี่ยบางท่านก็อาจจะเปิด order trade ไปนะครับตั้ง TP ก่อนแล้วค่อยคิดถึง SL นะครับแบบนี้ก็ข้ามขั้นตอนนะในส่วนตัวของผมนะครับซึ่งกฎ 5 อย่างนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับกฎอย่างแรกนะครับเราก็ต้องพูดถึงในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกกันเนาะนะครับเพราะว่าการเทรดหรือว่าการลงทุนเนี่ยเราจะไม่นำอารมณ์มาเป็นตัวตั้งเลยนะครับซึ่งอารมณ์เนี่ยเราต้องตัดทิ้งไปเลยนะครับความโลภต่างๆความกลัวหรือว่าความไม่มั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องตัดทิ้งออกไปเลยนะครับเราจะต้องเคารพในแผนการที่เราจะเซตเอาไว้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องตั้งสมาธินั่นเองหรือว่าทำจิตใจให้สงบก่อนนะครับมันจะได้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยเราเทรดระบบนี้เนี่ยมันจะต้องได้กำไรแน่นอนนะครับเราก็ต้องทำจิตใจให้สงบก่อนนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะเกิดความเครียดนะครับแบบว่ากลับมาจากทำงานอะไรเงี้ยอาจจะทำงานหนักมากนะครับเจอหัวหน้าแบบดุอะไรเงี้ยเจอหัวหน้าบ่นอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดความเครียดเนาะซึ่งเราก็ไม่ควรนำความเครียดนั้นนะครับหรือว่าความรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยทำงานมาเนี่ยมันรู้สึกเครียดมันรู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกเพลียมากๆเลยแล้วเราจะมาเทรดอีกเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการเทรดได้นะครับเพื่อนๆต้องตัดอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นออกไปก่อนนะใครเครียดอยู่นะครับใครมีอารมณ์ที่แบบว่าไม่เป็นผลดีในการเทรดอะเพื่อนๆต้องหยุดไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งมาเทรดนะครับอันดับแรกเนี่ยสำคัญมากเลยนะเพื่อนๆต้องตั้งจิตใจให้มั่นคงนะครับโดยที่แบบว่าไม่มีความเครียดหรือว่าไม่มีความกดดันอะไรเลยนะครับเพื่อนๆต้องตั้งสมาธินะครับแล้วก็มีจิตใจที่สงบนั่นเองนะครับเราจะได้ทำการตัดสินใจด้วยหลักเหตุและผลได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในประสบการณ์ของผมเองนะมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าผมทำงานมาเงี้ยก็รู้สึกมีความเครียดใช่ไหมมันรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ว่ามันก็อาจจะต้องเทรดอะเพราะว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเทรดแล้วนะครับผมได้เซตแบบว่าวางแผนมาแล้วเนาะแล้วผมก็เริ่มมาเทรดนะครับแล้วผมก็นั่งทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเข้าตรงนี้นะสุดท้ายเนี่ยเราก็ตัดสินใจผิดพลาดไปนะครับเรารีบเข้าจนเกินไปเพราะว่าจิตใจของเราเนี่ยมันไม่นิ่งพอนะครับมันไม่มีจิตใจที่สงบมากพอที่จะลองคิดคำนวณนะครับว่าเอ้ยถ้าเราจะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับมันจะมีความเสี่ยงไหม นะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจไปโดยยังไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยเราเข้าไปแล้ว ความเสี่ยงเนี่ยมันมากเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งจุดเข้าที่เราเข้าเนี่ยมันไม่ได้เปรียบเลยนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างเครียดมากนะครับมันก็เลยเปิดออเดอร์เทรดไปเพราะว่าเฮ้ยเราอยากจะรีบเข้าเราอยากจะได้กำไรนะ มันก็เลยทำให้จุดเข้าเนี่ยผมไม่ได้เปรียบมันก็อาจจะทำให้ในการขาดทุนเนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองนะครับบางครั้งถ้าเรามีอารมณ์รู้สึกเครียดหรือว่าโมโหอะไรสักอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากจะเทรดนะเราอยากจะอัดหลอตเยอะๆนะครับสุดท้ายเนี่ยเราเปิดหลอตนั้นไปใช่ไหมครับเราเปิดออเดอร์นั้นไปเราเสียออเดอร์นั้นไปเรารู้สึกโมโหเรารู้สึกโกรธทำไมมันถึงต้องเสียด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็มาอัดหลอตเพิ่มไป 2-3 เท่า สุดท้ายก็จะอาจจะทำให้ล้างพอร์ตได้นะครับเพราะว่าเราใช้อารมณ์ในการเทรดนั่นเองนะครับมันเลยสำคัญมากๆนะอย่างแรกหรือว่าสิ่งแรกก่อนเข้าออเดอร์เทรดเนี่ยเพื่อนต้องทำจิตใจให้สงบก่อนนะครับมีสมาธิแล้วก็ตั้งสติให้ดีนะครับแล้วก็โฟกัสในแผนการเทรดนะครับเราจะไม่นำอารมณ์หรือว่าความรู้สึกมาใช้ในการเทรดเลยนะครับกฎข้อที่2นะครับหรือว่าอย่างที่2เนี่ยก็คือการเริ่มวางแผนการเทรดนั่นเองนะครับซึ่งใครมีระบบเทรดอะไรนะครับเทรดสั้นเทรดยาวนะครับ scalping หรือว่า swing trade เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องวางแผนตามจุดแข็งของตัวเองนะหรือว่าใครมีท่าไม้ตายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้จุดแข็งหรือว่าท่าไม้ตายของตัวเองนั่นแหละในการวิเคราะห์ความเสี่ยงต่างๆหรือว่าวิเคราะห์จุดเข้านั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะลองสาธิตให้ดูนะว่าผมจะลองวิเคราะห์นะครับว่าตอนนี้ผม มีจิตใจที่สงบนิ่งละนะครับผมมีสตินะครับผมมีตัดเรื่องอารมณ์ความเครียดออกไปเลยนะครับนี่ผมก็มาเริ่มในการทำ order trade แล้วนะครับผมคิดว่าผมจะเริ่มเทรด Bitcoin แล้วกันนะครับว่าเฮ้ยในช่วงเวลานี้เนี่ยในช่วงกราฟที่มันเป็นลักษณะเทรนแบบนี้เนี่ย เราควรจะ buy ตรงโซนไหนดีนะครับผมก็จะทำการวิเคราะห์ไปนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ใช้ปัจจัยทางเทคนิคหลายอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักตัวนะครับจุด demand zone supply zone เงี้ยผมก็จะใช้ในเรื่องของ Fibonacci เส้น trend line แนวรับแนวต้านนะครับหรือว่าจะเป็น indicator พวก RSI MACD พวกเนี้ย นี่ก็จะเป็น indicator พวกนี้นะครับซึ่งผมก็ต้องวิเคราะห์แล้วนะครับว่าเฮ้ยโซนนี้เนี่ยอาจจะเป็นโซนในการ buy ที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับเมื่อเราวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูแล้วว่าเฮ้ยโซนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นโซน buy ที่ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีสัญญาณเลยอ่ะผมอาจจะรอก่อนนะครับเดี๋ยววิเคราะห์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตั้ง alert ไว้นะครับว่าถ้าราคาเบรกเข้าโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องตั้ง alert ไว้อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองตีเส้นก่อน ผมจะตีเส้นนี้ไว้นะครับเส้นสีฟ้าแล้วกันนี่ผมจะตั้งไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งไว้โซนด้านล่างด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเส้น alert นะถ้าแบบว่าราคามันพุ่งขึ้นไปเงี้ยนะครับไปแตะเส้นสีฟ้าหรือว่าแบบว่าทุบลงมาแตะเส้นสีฟ้าเงี้ยมันก็จะตั้ง alert ไว้นะครับมันก็จะเด้งมาในโทรศัพท์มือถือผมนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยมันต้องมีสัญญาณอะไรแน่เลยแต่ว่าเราจะยังไม่เข้านะเราแค่วิเคราะห์ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคไว้ก่อนนะครับเพื่อเซตนะครับว่าโซนไหนเป็นโซนที่ได้เปรียบในการเทรดมากที่สุดนั่นเองนะครับมันก็คือแบบว่าอย่างที่2เนี่ยก็คือหาโซนในการเทรดนั่นเองนะครับแต่ว่าจะยังไม่ใช่จุดเข้านั่นเองนะครับ ต่อไปอย่างที่3นะครับเมื่อเราวางแผนโซนในการเทรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องรอนั่นเองนะครับเพราะว่าการเทรดที่ดีเนี่ยเราจะต้องรอจุดที่ได้เปรียบที่สุดนั่นเองนะครับบางท่านก็อาจจะแบบว่ามาถึงโซนแล้วปั๊บเนี่ยเอากด buy ไปเลยนะครับซื้อไปเลยทั้งๆที่ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงมากนะครับเพื่อนๆต้องรอสัญญาณก่อนนะครับซึ่งการเทรดที่ดีก็ต้องรอก่อนนั่นเองนะครับอย่างที่3เนี่ยก็ต้องรอสัญญาณนั่นเองนะครับซึ่งถ้ามันมีสัญญาณเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆก็ต้องกลับมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับว่าสัญญาณนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณกลับตัวขาขึ้นไหมเราจะได้ buy นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่มันกลับตัวลงนะครับเราก็จะได้วางแผนที่2ถัดไปนั่นเองนะครับต่อไป step ที่5นะครับหรือว่าอย่างที่5เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับกฎที่4นะซึ่งถ้าเราคำนวณ lot size เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ SL กับ TP มาใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่าความเสี่ยงหรือว่า reward เนี่ยหรือว่า reward ต่อ ratio เนี่ยเราก็จะมีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ต้องคำนวณ lot size ก่อนเนาะนะครับเพราะว่าการคำนวณ lot size เนี่ยเราก็ต้องคิด SL มาอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วนะครับ step ที่ 5 ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการตั้ง SL ก่อนนะครับเพราะว่า SL เนี่ยสำคัญกว่าการตั้ง TP นะบางคนเนี่ยอาจจะตั้ง TP ก่อนนะครับโฟกัสที่ว่าเฮ้ยเราเข้าจุดนี้เนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่วะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจุดเข้าเนี่ยของเราเนี่ยมัน TP เล็กนิดเดียวเองนะถ้าเปรียบเทียบกับ SL ที่มันต้องกว้างเนี่ยนะครับเราก็ต้องเลยคำนวณ SL ก่อนนั่นเองนะครับถ้าคำนวณ SL ปั๊บเนี่ย SL มันได้เปรียบนะครับ SL มันค่อนข้างแคบเนี่ยแสดงว่าจุดเข้าตรงนั้นเนี่ยเราดีมากเลยนะครับมันก็อาจจะทำให้ RR ของเราเนี่ยสูงเช่นเดียวกันนะครับมันก็จะมีคำพูดหนึ่งของเซอร์อเล็กเนาะอันนี้ผมก็จะนำมาใช้กับเกือบๆทุกคลิปเลยนะคำพูดของเซอร์อเล็กนะครับเขาก็พูดว่าเกมรับเนี่ยสำคัญกว่าเกมรุกเสมอเนาะนะครับซึ่งเราก็สามารถนำมาปรับใช้ในการเทรดได้นะครับซึ่ง SL เนี่ย SL ที่ดีนะครับจะทำให้เราอยู่ตลาดได้นานมากขึ้นนั่นเองนะครับจะทำให้ทุนของเราเนี่ยจะไม่ล้างพอร์ตนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆตั้ง SL ดีนะครับหรือว่าคำนวณความเสี่ยงดีเนี่ยทุนของเพื่อนๆก็จะยังอยู่แบบว่าอยู่ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ลดลงเลยนะครับถ้าเราคุมความเสี่ยงดีกำไรก็จะตามมาเองนะครับเราอย่าไปนึกถึงกำไรมากครับเราก็ต้องนึกถึงความเสี่ยงก่อนนะครับถ้าความเสี่ยงมันต่ำเงี้ยกำไรก็จะตามมาเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องโฟกัสการตั้ง SL ก่อนนะครับแล้วก็หาจุดเข้าที่ดีๆนะครับ SL จะได้แคบลงนั่นเองนะครับจริงๆมันจะมีกฎข้อที่ 6 ด้วยนะกฎข้อที่6เนี่ยก็คือแผนที่2นั่นเองนะครับถ้าในกรณีกราฟเนี่ยมันผิดทางใช่ไหมเราก็ต้องมีแผนที่2ด้วยนะครับกฎข้อที่6เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยนะครับสมมติว่าเดี๋ยวผมจะลองอธิบายกฎข้อที่6กันเนาะนะครับ สมมติว่ากราฟเนี่ยมันผิดทางนะครับแล้วกราฟเนี่ยมันกลับตัวลงไปกิน SL ของผมนะอันนี้ผมก็จะเสียไปเลยนะครับก็คือ70เหรียญนะครับแต่ว่าออเดอร์ของผมออเดอร์ที่2เนี่ยผมจะยังไม่เข้าจนกว่ากราฟเนี่ยมันจะมีสัญญาณกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะออเดอร์ที่2เนี่ยผมก็จะยังไม่เข้านะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ในโซนมีสัญญาณเล็กน้อยเนี่ยกลับมาตรงโซนสีส้มนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็จะเปิดออเดอร์แรกไปก่อนนะครับแต่ว่าออเดอร์ที่2เนี่ยผมจะรอให้กราฟเนี่ยมันกลับตัวขึ้นไปก่อนนะครับ รอให้มันมีสัญญาณมันเทรนขาขึ้นได้ชัดเจนก่อนผมค่อยจะเปิดออเดอร์ที่2นะแต่ถ้าตัวอย่างเนี่ยมันผิดแผนหมดเลยนะครับผมโดน SL อะไรพวกเนี้ยสุดท้ายเนี่ยผมก็จะต้องเปลี่ยนหน้าเทรดเป็นหน้า sell นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องรอสัญญาณอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็จะปิดกราฟไปเลยนะครับแล้วผมก็จะกลับมาทบทวนตัวเองนะครับว่าผมผิดพลาดตรงไหนนะครับมีจุดเข้าตรงไหนที่มันไม่ได้เปรียบหรือเปล่านะครับผมก็จะปิดกราฟไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาโซนในการเทรดอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือการเทรด sell นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเทรดตามเทรนใหญ่จะดีที่สุดนะครับเราก็ต้องรอจุดเข้าที่ได้เปรียบมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกฎ 5 อย่างสำคัญมากๆนะครับถ้าเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้กฎ 5 อย่างนี้ก่อนที่จะทำการเปิดออเดอร์เทรดทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะได้โอกาส win rate สูงขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่ามีโอกาสชนะตลาดมากขึ้นนั่นเองนะครับและเพื่อนๆสามารถนำกฎ 6 อย่างนี้นะครับมันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ 5 อย่างหรอกแต่จริงๆมันเป็น 6 อย่างเนาะนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กับแผนการเทรดของเพื่อนๆได้นะครับผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆปฏิบัติตามกฎ 6 อย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าระบบการเทรดหรือว่า win rate ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ